เหรียญเงินแท้รัชกาลที่ 9 เหรียญที่น่าเก็บสะสมนะคะคือที่ป้านาถแนะนำอยู่ตลอดเหรียญที่น่าเก็บสะสมคือเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้ และเหรียญที่มีชนิดมีหน้าเหรียญมีชนิดราคาหน้าเหรียญอย่างเหรียญเนี้ยที่ไม่มีราคาหน้าเหรียญแต่เขาเป็นเหรียญเนื้อเงินแท้เราก็เก็บได้อย่างน้อยมูลค่าของโลหะอะค่ะมูลค่าของโลหะที่มาผลิตที่ผลิตจากเงินนะคะเขาก็ยังจะได้ราคาเนื้อเงินนะคะ อย่างเช่นเหรียญนี้ก็เช่นกัน อันนี้ก็ผลิตจากเนื้อเงินแท้อย่างไงเขาก็มีมูลค่าเนื้อเงินนะคะไม่ราคาก็ไม่ต่ำจากเนื้อเงินถ้าทองขึ้นเขาก็ขึ้นตามราคาเนื้อทองอันนี้จะไม่มีมูลค่าเหรียญนี้เขาจะมีชนิด ทองเหลืองทองเหลืองแล้วก็นิกเกิลนะคะ ทองแดงค่ะทองแดงกับนิกเกิลอันนั้นปรากฏว่าราคาไม่มีนะคะไม่ได้ราคา เงินนะคะก็จะมีราคายังไงก็ราคาเนื้อเงินโลหะค่ะราคาเนื้อโลหะเงินนะคะการันตีได้นะคะอย่างเหรียญเนื้อเงินที่ป้านาถแนะนำให้เก็บอย่างเหรียญนี้ค่ะอันนี้ก็คือผลิตจากเนื้อเงินแท้นะคะ ถ้าเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้จะได้รับความนิยมหรือไม่ได้รับความนิยมอย่างไรเขาก็เป็น เขาก็ได้ราคาเนื้อเงินเนี่ยค่ะ เหรียญนี้จะแพงนิดนึง เหรียญที่ผลิตน้อยหายากเขาก็จะมีราคานะคะเหรียญที่ผลิตเยอะ ราคาเขาก็จะ ก็ได้เกินเนื้อเงินนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะเขาลักษณะเขาเป็นรูปเหรียญอันนี้หน้าเหรียญอยู่ที่150 บาท นะคะจบการศึกษา เหรียญนี้ก็150 บาทค่ะ สมเด็จย่าอันนี้ก็150 บาทสมเด็จย่าอันนี้150 บาทกล้วยไม้กล้วยไม้อาเซียนเอ๊ะป้านาว่ามีกล้วยไม้2เหรียญ นะคะก็มีก็ประมาณนี้ค่ะป้านาชอบเก็บอ๋อนี่ไงอีกเหรียญนึงกล้วยไม้ พระเทพจบเสจบการศึกษาอ้อเหรียญนี้น่าเก็บค่ะเหรียญนี้มีน่าเก็บน่าบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ค่ะ หน้าเหรียญจะเขียนว่าพระราช พิธีอภิเษกสมรส มหาวชิราลงกรณ์ สมสวลี 1 มกราคม พ.ศ. 2520มีจบเสมี อันนี้เหรียญเมื่อก่อนเลยนะคะ150โอ้150ก็มีเยอะอยู่นะ แรกเลย20 บาทยังมีเลย